มนุษย์ต่างดาวฮือฮาในอิตาลีและอีกหลายประเทศทั่วโลก ก่อนเกิดภัยพิบัติเราจะเห็นมนุษย์ต่างดาวจริงหรือ พลังแห่งจิตจะสื่อสารกับมิติเร้นลับได้อย่างไร
คือจิตมนุษย์เราเนี่ยกับจิตสำนึกของโลกเนี่ยมันจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกันมันจะสั่นสะเทือน เกี่ยวเนื่องกันนะครับเราคือโลกโลกคือเราถ้ายุคใดที่จิตสำนึกของมนุษย์เราตกต่ำหรือต่ำทรามในยุคนั้นมนุษย์ต้องทำสงครามกับภัยธรรมชาติเสมอ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Insider และดิฉันปวินสรเย็นยอดวิชัยพร้อมทีมงาน Spring News ทุกคนค่ะ วันนี้รายการ Insider จะพาท่านผู้ชมไปสัมผัสมิติเร้นลับ และความมหัศจรรย์แห่งจักรวาลค่ะ โดยจะพาท่านผู้ชมไปหาคำตอบว่ามนุษย์จะได้เห็นมนุษย์ต่างดาวก่อนจะพบกับภัยธรรมชาติจริงหรือไม่ ติดตามชมค่ะ รายการโทรทัศน์รายการหนึ่งของประเทศอิตาลีเผยแพร่ข้อมูลผู้หญิงที่ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัว และไปผสมพันธุ์จนมีทารกออกมาอย่างภาพที่เห็น เรื่องนี้ได้รับการพูดถึงในอิตาลีช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หลายประเทศ มีการอ้างถึงการพบเห็น UFO อาทิ ประเทศญี่ปุ่น มีผู้พบเห็น UFO ลอยอยู่บนท้องฟ้าในวันเกิดเหตุสึนามิ คือวันที่ 11 มีนาคมที่ผ่านมา รายการ Insider จึงนำปรากฏการณ์นี้ไปสอบถามผู้ศึกษาเรื่องมนุษย์ต่างดาวในประเทศไทย นั่นก็คือศาสตราจารย์ดร.เทพนมเมืองแมน ซึ่งศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังมานานกว่า 60 ปี โดยเฉพาะเนื้อหารายการทีวีของอิตาลีที่มีการพิสูจน์เนื้อเยื่อมนุษย์ต่างดาวในห้องแลบ อาจารย์คะอย่างตอนนี้รายการนี้มีการพิสูจน์เนื้อเยื่อด้วย
ฮะ
เนี่ยค่ะ อย่างที่เราเห็นอยู่ในรายการเนี่ยนะคะ
ผมว่าจริงนะเพราะผมดูอย่างของที่สหรัฐนะมันมีเรียกว่ายาจานบินไปตกที่รอสเวลล์
ค่ะ ค่ะ
1947นะ แล้วตอนหลังมีเป็น ยศ พันเอกคนหนึ่งซึ่งแกเป็นประธานทำทางด้านมนุษย์ต่างดาวแล้วแกเขียนมาก่อนแกตายแกบอกว่า
ค่ะ
ไอ้เป็นเรื่องจริง คือจานบินนี่มันมานะแล้วมันบินลงมาใต้เมฆแล้วมัน
อืม ค่ะ
โดนฟ้าผ่าแล้วมันตก
อืม
แล้วยานบินมันตกเนี่ยแล้วก็ เขาพบ มนุษย์ต่างดาวเนี่ย นอนตายอยู่3 คนที่เขารายงานนะแล้วอีกคนนึงกำลังจะตายนะ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็ไปผ่าศพที่เรียกว่ามีผ่าศพมนุษย์ต่างดาวแล้วเนี่ยมันคล้ายๆอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอย่างตอน
แต่อันนั้นรู้สึกมันมี 4 นิ้ว
ค่ะ มีสี่นิ้ว
ของรอสเวลล์อันนี้มันมี3 นิ้ว
ลักษณะของสี่นิ้วสามนิ้วนี่บ่งชี้อะไรได้บ้างคะอาจารย์
ก็บอกมันมาจากคนละดาวฮะ
อืม
เนี่ยแล้วก็บางโลกมี6 นิ้ว
อืม
หรือบางโลกมันไม่มีนิ้วมันเป็นไม่รู้มันเป็นคล้ายๆกับ อะไรคล้ายๆกับไอ้หนวดปลาหมึกฮะ
ค่ะอ๋อมีแบบหนวดปลาหมึกก็มี
ฮะมี แล้วก็พวกเนี้ยนะ
ค่ะ
อย่างยานอวกาศที่มาเนี่ยอย่างที่พวกที่ผมถ่ายรูปได้เนี่ยมัน
ค่ะ
มีรูปร่างแยะเลยนะผมถ่ายได้ประมาณ200 ลำ
ค่ะ
ในระยะ20 ปีเนี่ยนะเนี่ยพวกยานอวกาศ
อ๋ออันนี้อาจารย์ถ่ายเองเลย
ถ่ายเองเลยฮะ
ไปถ่ายที่ไหนบ้างคะเนี่ย
ผมถ่ายทั้งในประเทศไทยและในต่างประเทศเพราะพอผมติดต่อเขาทางสมาธิเขาได้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
เขาก็มา นี่อย่างเนี้ยที่ผมไม่มาขอให้มาที่รามคำแหงคนจะเห็นกันนะก็บินอยู่สูงประมาณ
ค่ะ ค่ะ อืม
30,000 ฟุต
ค่ะ
อย่างยานที่ตกเนี่ย มันจะไม่มีพวงมาลัยไม่มีเกียร์เลยนะ
ค่ะ
มันจะมีที่วางมือผมไม่รู้ที่วางมือเนี่ย3 นิ้ว4 นิ้ว6 นิ้วอะไรเงี้ยที่วางมือแล้วก็มีเป็นคริสตัลเป็นคล้ายเขี้ยวหนุมานนะที่มันผูกกับเส้นลวดเนี่ยแล้วเขาคิดว่ามันใส่ที่หน้าผากนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมันใช้บังคับด้วยพลังจิตนะบังคับจานให้บินขึ้นบินลงอะไรเนี่ยคือมนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันมีจริงนะ
ขนาด ค่ะ
เพราะว่าพวกดาวต่างๆในจักรวาลนั้นมันมีเยอะแยะเลย
อืม
อย่างทางของเราในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเนี่ยที่มีระบบสุริยะจักรวาลอยู่เนี่ย
ค่ะ
มีดาวฤกษ์เนี่ยหรือดวงอาทิตย์เนี่ย ประมาณ400,000 ล้านดวง400,000 ล้านดวงเนี่ย
อืม
นาซาที่ผมติดต่อใกล้ชิดกันแล้วเคยมาประชุมเมืองไทยเนี่ยเขามีสมการเรียกว่า Drake Equation เขาสามารถจะคำนวณได้ว่า
ค่ะ
ในทางช้างเผือกของเราเนี่ย มีดาวที่มีมนุษย์อยู่เท่าไหร่ แล้วเขาคำนวณมันก็บอกเนี่ยเรามีดาวนพเคราะห์อยู่ในทางช้างเผือกของเราเนี่ย4 ล้านล้านดวง4 ล้านล้านดวงเนี่ยถ้าเกิดใช้
ค่ะ
Drake Equation ซึ่งเป็น professor ที่เคยสอนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดผมเคยฟังเลคเชอร์ก็ได้ เขาคำนวณมาว่ามีดาวในทางช้างเผือกเราแห่งเดียวเนี่ยนะมี
ค่ะ
1 ล้านดวงที่มีมนุษย์อยู่และสามารถจะเดินทางมาที่โลกที่อะไรก็ได้1 ล้านดวงนะ
อืม
แล้วดาวนพเคราะห์พวกนี้ขณะนี้ นาซาเขา ติดต่อเขา
ค่ะ
อะไรเขาบอกมีประมาณ300 กว่าดวงแล้วนะดาวนพเคราะห์ที่อยู่นอกระบบสุริยะ
ที่ติดต่อกับพวกเราอะเหรอคะ
แต่ก็บอกที่เขาติดต่อกับพวกนั้นน่ะ37
ค่ะ
สายพันธุ์
เว็บไซต์ ufoblogger.com ให้รายละเอียดว่ามีผู้คนหลายกลุ่มให้เหตุผลการมาเยือนของมนุษย์ต่างดาว โดยเฉพาะเหตุผลความต้องการพยายามสื่อสารกับมนุษย์ เพื่อเตือนภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ เช่นเดียวกับอาจารย์เทพนมเมืองแมนสรุปว่าการปรากฏตัวขึ้นของจานบินของมนุษย์ต่างดาวในช่วงเวลานี้ เป็นการมาเตือนมนุษย์ให้เตรียมรับมือกับภัยพิบัติ ซึ่งแตกต่างจากกรณีที่มนุษย์ต่างดาวลักพาตัวมนุษย์ เพราะความต้องการค้นคว้าของมนุษย์ต่างดาว ที่ส่วนใหญ่มาจากดาวอังคารและดาวพลูโต
ก็ผมถามพวกมนุษย์ต่างดาวที่ผมรู้จักอะเขาบอกพวกนั้นมันมา ออกมาจริง คือมันเห็นภัยพิบัติจะเกิดขึ้นอ่ะแล้วมันมาเตือนเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เขาก็เตือนประเทศไทยบอกว่าระวังนะว่า เดือนเนี่ย พฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยอาจจะมีภัยพิบัติใหญ่ในประเทศไทยผมก็บอกดร.เสม็ดธรรมสโรจน์ไปเหมือนกัน
อืม
พวกนั้นบอกว่า อันหนึ่งให้ระวังคือแผ่นดินไหวใหญ่ในกรุงเทพ อันที่สองให้ระวังเขื่อนแตกที่กาญจนบุรี ก็ หรืออย่างฝนตกหนักแล้วน้ำท่วม
ค่ะ
ก็ภาคใต้เนี่ยเขาบอกน้ำจะท่วมใหญ่นะ ผมก็ไม่เชื่อนะแล้วมันท่วมใหญ่จริงแล้วผมถามว่าน้ำนี่มันมาจากไหนมันมาจากทะเลหรือมันมา จากภูเขาเลยมันบอกน้ำมาจากฟ้า
อืม
ที่มันท่วมเมื่อเร็วเนี่ยที่นครศรีธรรมราชที่อะไรนะ
ค่ะ
น้ำมันมาจากฟ้าจริงๆเลยแล้วเมื่อ2-3 วันนี้ก่อนก็ทางเหนือก็ฝนตกหนักนะ นั่นก็น้ำมาจากฟ้าเหมือนกันคือเขาบอกว่าเขาอยู่มิติที่6แล้วเราอยู่มิติที่3มิติ 3มีกว้างยาวลึกแล้วก็แต่เราควบคุมเวลาไม่ได้เราหยุดเวลาไม่ได้ก็อยู่มิติที่6มิติที่ 6เนี่ยเขาคือมิติทั้งหมดมี100
อืม อืม
กว่ามิตินะ
ค่ะ
แล้วก็มิติที่6เนี่ยเป็นมิติที่ เขาหยุดเวลาได้แล้วเขาเดินทาง
อืม
ไปในอนาคตได้แล้วเขารู้อนาคตอะไรจะเกิดขึ้นเขาเดินทางไปในอดีตได้
ภาวะที่มนุษย์จากทุกมุมโลกต้องเผชิญหน้ากับภัยธรรมชาติ สิ่งมีชีวิตจากนอกโลกก็มาปรากฏตัวอย่างน่าสงสัย และผู้คนที่ศึกษาเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาว ได้รับข้อมูลอะไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรอดพ้นจากภัยธรรมชาติ หนึ่งในกลุ่มประสานงานเตือนภัยเขากะลาจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งศึกษาเรื่องมนุษย์ต่างดาวมานานกว่า 10 ปี บอกกับรายการ Insider ว่า มนุษย์ต่างดาวจะมาสื่อสารกับมนุษย์ที่มีจิตละเอียด หรือมีเครื่องรับที่ดี ก็จะสามารถรู้ถึงภัยธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นได้
เราก็รู้ถ้าเกิดเราไปบอกว่ามือเนี่ยมันน่าแปลกนะ มันไม่น่าเชื่อว่าเขาทำสามารถทำได้อย่างนี้เหรอถ้าเกิดเป็นคนธรรมดาโอ้ยนี่ เข้าขั้นบ้า อะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเข้าขั้นบ้าไหมถ้าเกิดมันไม่บ้าหรอก เราก็ปกติของเรา แต่ว่าการสื่อสารของเราเนี่ย เขาสื่อสารมาให้เราเฉยๆ เรารู้ว่าคนในข้อมูลบางทีเขาบอก จุดนี้จะเกิดนี้เหมือนกับว่ามีตัวรู้อะคล้ายๆตัวรู้ของเราขึ้นมาปุ๊บ จะเกิดนี้อย่างวันที่11มีนาคมปีนี้ ที่เกิดสึนามิที่ญี่ปุ่นก่อนหน้านั้น1 วัน มันก็มีข้อมูลเข้ามาหาผม คือ ผมก็รู้ว่า ไอ้สึนามิเนี่ย มันมีมาหลายครั้งแล้วอะในข้อมูลในหัว พอมายืนยันวันที่11แต่ผมก็ไม่สนใจ คือเขาบอกจะเกิดสึนามิ ฝั่งซ้ายของอ่าวไทยผมไม่รู้ว่าที่ไหนอาจจะเป็นฟิลิปปินส์ก็ได้ อะไรอย่างนี้ไงอาจจะเป็นอ่าวไทยในทางแถบของประเทศไทยก็ได้
อืม เขามาบอกยังไงคะระหว่างที่
คือมันจะเป็นมันคล้ายๆกับเรานั่งนึกคิดนะแต่ว่าเราไม่ใช่นึกคิดหรอกเราก็นั่งแบบปุ๊บมันจะเข้ามาเองคือแบบมันจะแทรกในความคิดของเราเข้ามา
ค่ะ อืม
บางทีแล้วแทรกปุ๊บมันจะรู้เลยว่าอันนี้มันเกิด อันนี้มันเกิดพอเกิดปุ๊บเราก็ดูไปเราก็เห็นแล้วพอข้อมูลเขาส่งมาอย่างนี้นะ
อืม
พอส่งมาเราก็ทำอะไรไม่ได้บางทีเราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็บอกใครไม่ได้
อืม
ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะใครเพราะว่าผมไม่มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วว่าในวงการมันไม่มีชื่อเสียงอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นถ้าเป็นดร.สมิธหรือดร.เทพนมขนาดท่านไปบอกคนอื่นยังว่าบ้าเลยใช่ไหม
อืม อืม
เนี่ยบางทีก็มีข้อมูลมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่านั่งดูวันที่11มันเกิดขึ้นจริงๆที่ญี่ปุ่น อะไรอย่างนี้ไงมันก็ผนวกอ๋อ ข้อมูลเนี่ยรับมาตรง คือเขาจะมีข้อมูลมาอยู่เรื่อยๆให้เรารับรู้ คือในหัวเราเนี่ยมันสะอาดแล้วมันไม่มีอะไรอยู่ในหัวแล้วเขาสามารถที่ต่อสู้เขาติดไม่ใช่ติดคือหมายความว่าเราจูนคลื่นตรงกับเขาแล้ว
อาจารย์เทพนมเมืองแมนและกลุ่มประสานงานเตือนภัยเขากะลาจังหวัดนครสวรรค์พยายามพิสูจน์การปรากฏตัวขึ้นของสิ่งมีชีวิตนอกโลกโดยผ่านวิธีที่เรียกว่าพลังจิต เพื่อย่นเวลาของมิติของแสงและเสียงเข้าหากันจึงได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าการเห็นและสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาวนั้นต้องอาศัยพลังจิตที่ละเอียดเพราะมนุษย์ต่างดาวมีพลังงานที่ช้ากว่ามนุษย์ หากมนุษย์ทำจิตให้ช้าโดยผ่านสมาธิก็จะสื่อสารกับพวกเขาได้ไม่ยาก ซึ่งสิ่งสำคัญที่กลุ่มผู้ศึกษามนุษย์ต่างดาวได้รับข้อมูลมานั้นนั่นก็คือถึงเวลาที่โลกใบนี้จะต้องประสบภัยธรรมชาติอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้ว่าจะยังไม่มีใครได้สัมผัสมนุษย์ต่างดาวนะคะแต่ผู้คนที่ติดตามและศึกษาเรื่องสิ่งมีชีวิตนอกโลกนั้นต่างก็สนใจอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วมนุษย์ต่างดาวนั้นมีตัวตนอย่างไรและการเดินทางมาของมนุษย์ต่างดาวยังโลกมนุษย์